พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าอดสาแงนกินข่าต่างขิง อดสาแงนกินลิงต่างกระต่าย อดสาฟังพ่อใหญ่วันคนผู้ฮ้าย ซ้ำพ้อผู้เพิ่นดี ซั่นแล้วพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ ช่องพ่อใหญ่วันลำเพลิน Official ยามมื้อเช้า อากาศเย็นหนาว บรรยากาศยามเช้าครับ เก็บบรรยากาศ เก็บฮ้านม้างฮ้านครับ ข้ามซีไปนี่เป็น ซีพะนะ ห้วยทับทัน เป็นเขตอำเภอรัตนบุรีเนี่ยครับ ไปซูมไปภาพมันแตก สะพานเชื่อมระหว่างศรีสะเกษกับสุรินทร์ครับเนี่ย บรรยากาศลำน้ำลำห้วยทับทันครับ บรรยากาศในงานเพิ่นจัดแข่งเรือ เรือหาปลา ประเพณีแข่งเรือหาปลา สานสัมพันธ์สุรินทร์ศรีสะเกษ ว่าซั่นว่า ชื่องานเพิ่น มื้อนี้คนสิหลายเพิ่นว่า เพราะว่ามื้อนี้เป็นเปิดแบบประชาชนทั่วไป แล้วก็เปิดแบบตำบลอื่นเข้ามาแข่งนำ เมื่อวานเฉพาะในพื้นที่ของตำบลอีเซครับ แต่มื้อนี้มันสิมีตำบลอื่น อำเภออื่นเข้ามาร่วมแข่งขันนำ ประเพณีแข่งเรือ แล้วก็เพิ่นจัดกิจกรรมหลายอย่างครับ มื้อแรกมีมวย 40 คู่ มื้อคืนมีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ แข่งเรือคนในพื้นที่ มื้อนี้มีแข่งเรือทั้งอำเภอ แล้วก็ต่างอำเภอก็ได้ เพิ่นเปิดรับสมัครไว้หลายนะครับ มื้อสุดท้ายมีเรือยาว 40 ฝีพาย มื้อสุดท้าย งาน 4 มื้อครับ บรรยากาศเก็บฮ้านม้างฮ้านเนาะ นี่ภาพมุมสูงอยู่หม่องหอคอยครับเนี่ย หอคอยทางขึ้น บรรยากาศดีครับ แต่ว่าขึ้นมานี่อยากหนาวนิดหน่อย อากาศหนาวครับพี่น้อง 19 องศา เมื่อคืนดึกๆ 18 องศาครับ ตอนนี้เหลืออยู่ 19 องศา หนาว บรรยากาศเก็บฮ้านม้างฮ้าน มุมสูงครับ ทีมงานเฮา เก็บแล้วก็สิจอละลี่ไปทางอำเภอเบญจลักษ์ครับ มื้อแลงเล่นอยู่เบญจลักษ์ บ้านหนองงูเหลือม ริมน้ำ ริมน้ำห้วยทับทันครับ แต่ว่าเริ่มต้นมาจากไสบุ ห้วยทับทัน ไหลจากไสไปไส อันนี้บ่มีข้อมูล ก็คิดว่าน่าสิต่อกันกับมูล เชื่อมแม่น้ำมูลครับ ฝั่งนั้นเป็นวัดเด้อพี่น้อง เป็นวัดป่า ที่พ่อแหลมเมื่อวานเพิ่นสิข้ามไปตกเบ็ด ไปตกปลาทางนั้น เพิ่นว่าย่างเข้าไปพ้อรูปปั้น เป็นอันรูปปั้นอันวัดป่าเพิ่นเฮ็ดไว้เนาะ ตื่นพะนะ รูปปั้นเปรต รูปปั้นอิหยังหลายอย่างแล้วว่า เห็นแล้วคิดตื่นคิดย้านพะนะ เลยคืนมาซ้ำ นี่ ฝั่งทางนั้นนะครับ เขตอำเภอรัตนบุรี สมกับขี่รถไกลไปไกลมา ไอ้น้ำมันห้วยทับทันหม่องนี้ จุดนี้น้ำบ่ค่อยลดเด้พี่น้อง บ่ค่อยบก บ่ค่อยหยัง เขาเจ้าบ่ค่อยสูบขึ้นซะแล้ว หรือว่ามันมีเขื่อนกั้นอยู่หม่องใดก็บ่ฮู้ แต่ว่าน้ำบ่บกจักเทื่อ กลับมาแล้วก็เต็มอึ้งตึงจั่งซี้แหละครับ เพราะว่าประเภทปลานี่คือสิคักอยู่ดอก น้ำบ่ค่อยลดค่อยบก นะครับ สะพาน เชื่อมระหว่างรัตนบุรีกับโพธิ์ศรีสุพรรณ เส้นนี้แล่นยาวตรงไปกะรัตนบุรี ท่าตูม ออกชุมพล ออกไปทางแยกพยัคฆ์พุ้นก็ได้ครับ คันฝั่งทางนี้ยาวไปฮอดแยกส้มป่อย เข้าศรีสะเกษครับ ถนนเส้นนี้ครับเนี่ย พี่น้อง ภาพมุมสูงครับ ขนาดหนาวๆ พี่น้องก็หลายเติบอยู่ครับเมื่อคืนนี่ อากาศ มันอยู่นอกทุ่งซะแล้ว อยู่ต่ำ คันอยู่สูงกว่านี้แฮ่งสิหนาวกว่านี้นี่ครับ นี่มันอยู่ คือว่าอยู่ใต้ถนนล่ะไป ถนนมันอยู่สูงเนี่ย รถแล่นอยู่นี่ สถานที่จัดงานเหมาะครับ โอ้ย ลมแฮงเลย โอ้ย หนาว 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 แฮงเลย แต่ละดอก ขยะ เอามาเมี้ยนเด้อ ขยะนี่ปลิวลงน้ำเด้อนี่ ลมมาแฮง ขยะปลิวลงน้ำหมดนี่ จัดเป็นงานประจำปีนี่แหละครับนี่ จัดมาหลายปีแล้ว จัดงานลอยกระทงก็สิเหมาะอยู่ครับนี่ มันอยู่ใกล้หนองน้ำ ฝั่งน้ำ แข่งเรือก็เหมาะครับ น้ำก็กว้างพอแข่งได้อยู่ หนาว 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 โอ้ ลมไหม เมื่อคืน 18 องศาพี่น้องเอ้ย หนาวคักหนาวแน่ 18 องศาถือว่าหนาวคักแล้วเด้นี่ อยู่บ้านเฮา ครับ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศช่วงเช้า ช่วงเก็บของม้างฮ้าน เพิ่นนั้นเฮ็ดสถานที่ดีๆ เนาะ เคลียร์พื้นที่ เอารถมาถมมาหยังขึ้นมานี่ เฮ็ดเป็นแลนด์มาร์ค จุดสถานที่ท่องเที่ยวดีเลยเด้ครับเนี่ย เฮ็ดเป็นหาดเป็นหยังมา มีงบทางจังหวัดเข้ามาสนับสนุน ถือว่าเป็นสถานที่หม่องเหมาะหม่องหนึ่งเลยนะครับ เปิดเป็นแพเนาะ เป็นแพริมน้ำ ร้านอาหาร แพริมน้ำ แล้วก็ร้านอาหาร แล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยว เป็นคาเฟ่ ร้านกาแฟนี่เหมาะครับ พื้นที่ตำบลอีเซครับ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ ศรีสะเกษ บ้านหนองฮู บ้านหนองฮู นี่ครับ บ้านเพิ่นอยู่ฝั่งนี้ครับ แต่ต้นตาลบังป้ายนิดนึง โอ้ ทีมงานเพิ่นหมานหนูตั๊วพี่น้อง มื้อคืน ทีมงาน PSD เพิ่นไปหาหนูได้ห้าหกตัวพุ้นล่ะ สุดยอดว่ามีตัวใหญ่เขาเจ้าได้ หาอยู่หากินนี่มาตรฐานโพดดอกทีมนี่ ว่าแต่มีหม่อง บ่ไปหางหนูก็ไปตึกซ่อนย้อนแห หาปูหาปลาแล้วเพิ่นน่ะ สุดยอด ไคอยู่พี่น้อง แดดออกแล้ว อุ่นขึ้นมาแหน่อยู่ เมื่อเช้านี่เย็นคัก แดดออกก็สิ ก็ 8 โมงกว่าแล้วเนาะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเย็น เริ่มอุ่นขึ้นมาแล้วครับ ยอดบรรยากาศช่วงเช้า จะสัญจรไปมาครับ ถนนเส้นครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ กับบรรยากาศยามเช้า อากาศหนาวบ้านเฮา ตอนนี้ประมาณ 20 องศานี่แหละครับ ตอนนี้ครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดี บ๊ายบาย ปูนปูน